สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการเข้าช่อดอกไม้จันทน์นะคะวันนี้เราจะมาสอนเป็นการเข้าช่อ9ค่ะ โดยเราจะแบ่งดอกไม้จันทน์ออกเป็น4ชุดนะคะจะเป็น1ดอกชุดหนึ่ง2ดอกชุดหนึ่งแล้วก็3ดอก2ชุดนะคะโดยแล้วก็จะมีอุปกรณ์เข้าช่ออีกอย่างก็คือก้านธูปค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็เอา2ดอกนะคะ มาบิดดอกกันก่อนนะคะ บิดเป็นเกลียวนะคะ จนถึงปลายลวดเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ อันนี้บิด2นะคะ เราเริ่มบิด3ค่ะ แล้วก็บิด3อีกชุดหนึ่งนะคะ คือเราต้องจับอย่าให้ดอกเกยกันนะคะ ค่ะ จากนั้น หยิบ ก้านธูปขึ้นมานะคะ แล้วก็เริ่มจาก1ดอกก่อนนะคะ แล้วก็เอาลวดนะคะมาปิดเข้ากับก้านธูปค่ะ เป็นตามนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็หยิบดอก บิด2มาค่ะ แล้วก็ บิดเข้ากับ ก้านธูปเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาบิด3ค่ะ แล้วก็จะหมุนใส่ลวดให้ครบทุกๆช่อนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จประกอบแล้วเป็น ช่อ9นะคะ จะออกมาตามภาพตามนี้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ยาวกว่านี้นะคะ เราก็สามารถต่อก้านธูปออกมาได้นะคะ โดยเราก็จะใช้ลวดพันเหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ